กับสวัสดีทุกท่านด้วย นะ
ครับต้องขอกราบท่านด้วยนะครับ
ครับ พบกับรายการฮอตเกมเมอร์
อ้าววันนี้มีปาร์ตี้ฉลอง
มาปาร์ตี้ฉลองบ้านผมนะฮะ
วันมันวันคริสต์มาส
ผม
ไม่ใช่แล้วยังไม่ถึงยัง
ดูครับ
ไม่ใช่
ไม่ถึงวันคริสต์มาส
ในเซิร์ฟเวอร์ผมจะเป็น
เป็นวันห้าเกี่ยว
ใช่
รถเป็น
และตอนนี้เราอยู่กันหกคนนะฮะ คนที่เป็น Admin หรือไม่ก็ Owner หรือไม่ก็ Staff นะ คนที่อยู่เซิร์ฟนี้
อ้าว
เขาเขาได้เอาเนอร์ครับ
แค่วันเดียว
โอ้ย
มั้ง
ผมต้องช่วยไหม
อันนี้ก็คือวงจร
เอ้ยครับเอ้ย
นี่ก็
ทำทำให้บรรยากาศดีอ่ะโอเค
นี่ก็คือ พลุ
จุดครับพิมพ์จุดเอาไม่ใช่แทนครับ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมพวกเราจะเป็น Owner นะคะ น่าน่า
เขาเป็น Owner นะครับ
เป็นเป็นเป็น Admin ธรรมดา
นี่มันต้องมีอะไรฝนตกด้วยสวยสวย
เซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟโคโลโคโล
เอ้ยไม่ไม่ไม่มันหลบบ้านอ้าวหายละ
อันนี้ก็คือบ้านของคุณ
เกิน
คุณ Google นะฮะ เรามาดูบ้านของเขากัน บ้านเนี่ยโอ้สวยแทบ
แอบ
แค่มาก
แค่จะสวย
ข้างบนเข้าข้างบนมีอ่างล้างหน้าด้วย
อันนี้ก็มี ที่ที่ชักโครกนะ นี่ก็คือโถส้วมนะ
ไม่ใช่ชักโครกแล้ว
อ่ะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นแบบ
หน้า
ดื่มกาแฟ ชมวิวอย่างนี้ โอเค นี่มีสระว่ายน้ำด้วย บ้านต่อไป นี่บ้านใครครับเนี่ย
นะครับ มีบ้านต้นของผม
บ้าน เห็นไหมนี่
ไม่เป็นอะไรไม่รู้ครับ
มีสระว่ายน้ำก็สวยสวยอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ไม่มีบ้านนี้มันไม่ อ๋อใช่ นี่ก็คือประตูอะไร
ได้นะครับ
เอ้า
แล้วทำไมบ้านมัน
แล้วเคลียร์ของนี้นะ
จัง
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เคลียร์
นี่ก็คือบ้านของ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 
ปลดเราหน่อย
เคหมดแล้ว
ของวิน ของวินเนี่ยบ้านของวินสวยมาก
ของ
ข้างล่างนี่ก็ไม่มีอะไรมากฮะ
นี่ก็คือบ้านของเขา อันนี้ก็คือบ้านโอ้โอ้แตกกระจายเลย
แต่ว่าของ
นี่นะ
อันนี้ก็คือบ้านของของของฮอปฮอปเกมเมอร์
นี่เดี๋ยวแป๊บนะ เออปั๊บปั๊บนี่ก็คือบ้านของคุณพีทนะฮะ
นี่ครับบ้านผมบ้านผมกับบ้าน Admin นะที่บ้านรวมกันนะ
นี่
เกี่ยว
ตรง ตรงนี้ตรงจออะไรไม่รู้ อันนี้ก็คือทางไปบ้านผมนะฮะข้างบนก็ จะทำทางไป ถึงบ้านผมนะโอเคแล้วก็ลงไปนะ
อันนี้ก็คือบ้านแรกๆนะเนี่ย
บ้านแรกนี่ก็คือบ้านพิเศษนะฮะนั่นก็คือบ้านผมนะนี่ตาเหมือนกันเลย
อันนี้ก็คือสนามมวย
นี่บอกก่อนนะ ดูครับ
ใช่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 สนามมวยไทยหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าอะไร
ไม่รู้ อันนี้ก็คือจัดงานปาร์ตี้เออ
โรงเรียนหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะ
นี่ก็จะเป็นบ้านที่สามารถมาบ้านผมได้
ชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ B อะไรนะ
บัดดี้ที
บัดดี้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 เราทำไมเนี่ย
B U D D
อันนี้ก็มาบ้านนี้แล้วก็เดี๋ยวพูด
Y
อ้าวฉลองเดี๋ยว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 จะฉลองใจแอนเลย
ถึงที่หลังนะ นี่ก็เป็นทางเล่นๆนะ
แอนเลยเราก็จะแอนเลย
แจนเหรอ
นี่ก็คือเตียงสุดพิเศษนะอยู่ตรงกลางมุม ของตาผมนะ
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งวันหนึ่ง พิมพ์นี้นะพิมพ์นี้นะ
โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็มาเดินอย่างนี้เลยนะเออก็เห็นกันแล้วบ้านก็สวยนะทางขึ้นก็เตียงนี่ก็นะ ไม่ร้อนบ้างเลยเนี่ย
ไก่เอาอวกาศไก่อวกาศไก่บินได้
เออนี่นะก็บ้านเหมือนบ้านร้างเลยข้างบน ข้างล่างก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์หน่อย ไม่ต้องสงสัยครับข้างล่างคืออะไรเดี๋ยวไปดูที่หลัง
ไหนเนี่ย โอ้ระเบิดได้สวยมาก
เออใจแอนมาแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
มันคือไททัน
ไททันเฮ้ยกิจกรรมฆ่าไททัน
เอเปอร์เดตบดีซีโดอาชิง
กิจกรรมฆ่าไททันไม่ใช่ละ
ชิง
ไททันไททันสิบห้าเมตร
เฮ้ย
ไม่ดักง่ายๆเลยอ่ะ
ชิง
โอ้โห
กิจกรรมฆ่าไททันกิจกรรมฆ่าใครฆ่าไททัน
อ่าตรงนี้ก็บ้านใครไม่รู้แต่ยังรู้แค่ว่ายังทำไม่เสร็จ อันนี้ก็คือสนามมวยมั้ง
เฮ้ย เบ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 ดาบาบาบาดีดาบาดาเดเดดาดูดา
ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาอีกครั้งเราก็จะใช้นาฬิกา
โอ้โหใครใครจะมาใช้อย่างนี้
ใช้ไม่ใช้ไม่รู้นะ ก่อนอื่นขอยาก่อน
เดี๋ยว หยิบเข็มทิศมา
มันจะมันจะใช้ได้หรือเปล่า
เราจะมาดู เข็มทิศ
รู้สึกว่ามันเป็นการ
เอา
ไม่รู้อ่ะกดผิดอ่ะ ลองดูนี่หน่อย อ๋อใช้ยาอีกแต่ damage
ผมก็ยังไม่รู้มันจะเข้าไปข้างในได้ไงนะฮะ อ่ะเดี๋ยว
โอ้ไฟไหม้แล้วอ่ะน่า
หน้าแล้วก็ไปข้างในได้แล้วเย่เย่
เฮ้ยไม่กันไฟเหรอ
ก็กอสิครับ
เกมรู้ก่อน
อืม เฮ้ย เย้บ้านเรา
นี่โอเคกันไฟเรียบร้อยละ
โจ
ไม่รู้ได้หรือเปล่า
ไปเลยใช่ไหม
เราว่ามันไม่ได้มากกว่า
กันไฟยังไม่รู้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอ้ยเออ
ยังไม่กัน
เหรอ
มาเดี๋ยวเกมรู้เลย
เกมรู้แล้วอ่ะกันแล้วอ่ะ ลองดูลองดู
เองเขียนผิด
อ่ะโอเคกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ยังไม่กันเลย
มาปักหนึ่งฟอส
ก็ใช่ไงครับ
โอ้โหไฟเริ่มลาม
โชค
โอ้ย
โอ้โห
โอเคเขาปัก
บ้านใครเนี่ย
ปักแล้วเขาปักแล้วเขาปักแล้ว
โอ้ creeper เต็มเลยอ่ะ
ฉลองนะบ้านเก็บเพื่อนเต็มเลย
โอเคครับ
เราจะมาลองดูใช้ดาบเราค่ะนะเพราะดาบเราเป็นบวกพันเนี่ยบวกพัน
อยากเอาไอ้น้องโกเลมมาจัดการจัง
แบบแมวแมว รู้แค่ว่าบ้านเรา
เฮ้ย creeper อย่าเข้ามาในบ้านดิ creeper อย่าเข้ามาในบ้าน
อย่าบอกนะ ว่ามันมารู้ถึงตรงนี้เลย
บ้านเรา เฮ้ยช่วยปิดให้หน่อยดิ อย่าเข้ามา อยากเข้ามา อ๋ออยากเข้ามา
เตียงอยู่ไหมเนี่ยเออเตียงอยู่เตียงอยู่
เข้ามา อย่าเข้าอย่าเข้ามา
นี่คือบ้านที่โดนเผาไหม้แล้วใครว่าใครมาจุดไฟวะ
อย่าจุดไฟดิเอา
ใครจุดใครจุด
รู้อยากเอาไป แล้วใครเสก creeper มาเนี่ย
เปิด
เอ้ยปิด
เปิด
ปิดดิ
เปิดมันก็ลามดิ
ทำไมเดี๋ยวไฟก็ไหม้นะ
เปิดมันก็น้ำ
ปิดมันจะไม่ลามอะไรของเอง
จริงเหรอ
เออจริงดิ
แล้วทำไมอันนี้ยังไหม้เลยอะ
ก็ดูดิมันฟ้ออยู่อ่ะ
มามา creeper เต็มบ้านเลย
อ่านะคลิปอ้าวลืมบอกข้างล่างอะ อันนี้ก็คือจุดของการปั๊มเงิน
โอ้
เนี่ย นี่คือจุดปั๊มเงินนะฮะ
เหมือนก็บ้าน
โหดเกิน
อันนี้ก็คือบ้านของคุณพีทนะ
น้องคน
ใครเซเนี่ย
มา
อู้ creeper
คลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบ เพียงเท่านี้จะต้อง
เท่านี้นะครับ สั้นๆเลย
กล่าว สวัสดีครับบอกทุกคนหน่อยบอกให้พิมพ์ว่าสวัสดี
แก ไม่เกี่ยว
ให้ทุกคนเขียนว่าสวัสดี
โอเคบ้านของเราเป็นแบบโอเค
นะ
หนึ่งเบอร์ โอ้
ทุกคนเขียนดียังสวัสดียังฟ้าจะจบคลิปแล้ว
เขียนว่าดีแล้ว
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวยดีครับ